คลิปที่แล้วผมได้พาคุณไปรู้จักกับ 10 อันดับมอนสเตอร์ 4 ดาวแท้ที่มีค่า speed สูงที่สุดใน Summoners War ไปแล้ว และในวันนี้ผมก็จะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับมอนสเตอร์ 3 ดาวแท้ที่มีค่า speed สูงที่สุดใน Summoners War อันดับที่ 10 แรนดี้ เวน โรเจอร์ วอล์คเกอร์ และเจมี่ โดยทั้ง 5 ตัวที่เอ่ยมาจะมีค่า speed อยู่ที่ 110 หน่วย อันดับที่ 9 คาห์น บากีร์ เบอร์นาร์ด ชามาน และวารัส โดยทั้ง 5 ตัวที่เอ่ยมาจะมีค่า speed อยู่ที่ 111 หน่วย อันดับที่ 8 ชูมา และจูเบล โดยทั้ง 2 ตัวที่เอ่ยมาจะมีค่า speed อยู่ที่ 113 หน่วย อันดับที่ 7 โล โดยจะมีค่า speed อยู่ที่ 114 หน่วย อันดับที่ 6 กาโรช วิกเกอร์ ชาคาน เอชี จูทัน และไชล็อก โดยทั้ง 6 ตัวที่เอ่ยมาจะมีค่า speed อยู่ที่ 115 หน่วย อันดับที่ 5 ฮันนาห์ โดยจะมีค่า speed อยู่ที่ 117 หน่วย อันดับที่ 4 มินะ นาโอมิ และมิโฮะ โดยทั้ง 3 ตัวที่เอ่ยมาจะมีค่า speed อยู่ที่ 119 หน่วย อันดับที่ 3 คาบิลลา และโครอา โดยทั้ง 2 ตัวที่เอ่ยมาจะมีค่า speed อยู่ที่ 120 หน่วย อันดับที่ 2 คามูเลส โดยจะมีค่า speed อยู่ที่ 122 หน่วย อันดับที่ 1 สเป็คตร้า โดยจะมีค่า speed อยู่ที่ 126 หน่วย